ให้รู้เรื่องที่หัวหน้านิสิตเขาพูดก่อนจะได้ไหมแล้วค่อยนินทา
นิสิตชายเรียนยุวกเทคครับ นิสิตชายเรียนยุวชนทหารจ้ะ นิสิตหญิงก็เรียนยุวนารี จะมีนายทหารมาสอนจ้ะ หลังจากอบรมในชั้นเรียน พวกเราจะได้ไปฝึกภาคสนามในป่าบ้าง ที่ลพบุรีบ้าง พวกเราจะได้ฝึกยิงปืนทุกชนิด เว้นปืนใหญ่นะ
ด้วย
ขอย้ำนะจ๊ะ ว่านี่เป็นโอกาสสำคัญของพวกเราที่จะได้แสดงความรักชาติ
เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนนะ
อือฮึ
ถ้าบางคนไม่อยากเรียน ไม่อยากไปฝึกจริงๆเพราะเห็นเครื่องแบบยุวชนและทหารแล้วไข้จะขึ้นเพราะกลัวสงครามเนี่ยพวกเขาจะทำยังไงอ่ะ
ก็ให้หุบปากเงียบเอาไว้
อ๋อเหรอ
เพราะรัฐบาลไม่ได้ขัดใช่ครับ ก็ให้หุบปากเงียบเอาไว้เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ขอร้อง
อืม
แต่บังคับสำหรับคนที่คิดจะบ่ายเบี่ยง ไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตามใช่ครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ฉันขอบอกว่า บรรดา บรรพชนเทครับ บรรพชนของเราเนี่ยกล้าเอาเลือดเนื้อเข้าแลกเพื่อรักษาแผ่นดินให้เราอยู่ แล้วทำไม เมื่อถึงคราวบ้านเมืองต้องการความรักความสามัคคี แล้วก็ต้องการเสียสละ